วันนี้เรามาชมบ้านสวยๆ สไตล์คาเฟ่ มีมุมให้ถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ หมู่บ้านพฤกษา 65/1 รังสิตคลอง 2 ขนาดพื้นที่ 17.8 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ สุดตัชจริงๆค่ะ ราคาขาย 1.89 ล้านบาท ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย แถมเฟอร์นิเจอร์ให้แบบจุกๆไปเลยค่ะ พื้นที่หน้าบ้านตกแต่งสวนหินสไตล์มูจิ บริเวณตัวบ้านซ้ายขวาก่อผนังเพื่อพรางสายตาค่ะ ภายในโซนห้องนั่งเล่น เราจัดวางโซฟา โต๊ะกลาง โต๊ะตั้งทีวี โคมไฟ และของตกแต่งทั้งหมดที่ลูกค้ากำลังชมอยู่นะคะ เราแถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ โซนรับประทานอาหาร เราตกแต่งให้เรียบร้อยด้วยโต๊ะ เก้าอี้ ประดับโคมไฟสวยๆ พร้อมดินเนอร์กันค่ะ มาต่อกันที่ห้องครัวค่ะ ผนังเป็นสไตล์ลอฟต์ พื้นเพดานปูด้วยลายตารางหมากรุก มีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้เรียบร้อย ปังสุด มีหน้าต่างสไตล์คาเฟ่สะดวกต่อการเสิร์ฟอาหารค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งสุขภัณฑ์เป็นโทนขาวดำ ผนังทาด้วยสีน้ำเงินค่ะ เปลี่ยนจากห้องใต้บันไดให้เป็นโซนสวนสวยภายในบ้านและมุมถ่ายรูป เราขึ้นไปชมชั้น 2 ต่อกันเลยค่ะ มี 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำอยู่ชั้นบนค่ะ ห้องนอนที่ 1 ยังมีกลิ่นไอสไตล์ความเป็นมูจิอยู่ค่ะ มีหน้าต่างทรงกลมที่เราสั่งทำพิเศษมา ห้องนอนที่ 2 จะเรียบๆ แต่พื้นที่ภายในห้องนอนจะกว้างกว่าห้องอื่นๆค่ะ ห้องนอนที่ 3 อยู่ช่วงหลังของตัวบ้าน ทุกๆห้องนอนมีหน้าต่างค่ะ ห้องสุดท้ายเป็นห้องน้ำชั้น 2 สไตล์เดิมเหมือนห้องน้ำชั้น 1 สุขภัณฑ์บางชิ้นเราสั่งจากต่างประเทศเลยนะคะ หากสนใจบ้านหลังนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องวางดาวไม่ต้องวางมัดจำฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย ฝากบ้านหลังนี้ไว้ในหัวจิตหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ